คนอื่นชอบมองว่าเราเป็นคน strong ใช่ไหมคะ แต่คำพูดของคนคนหนึ่งตอนนั้นน่ะมันทำให้เราสามารถมองตัวเองในกระจก แล้วก็ไม่ชอบตัวเองได้
จังหวะที่เต้าต่อยไหล่เต้าก็หลุดเลยอะหมอก็บอกว่าเอ็นไขว้หัวไหล่ขาด แล้วก็มีกระดูกข้อหัวไหล่มันแตกนิดนึงค่ะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าความไม่พอใจของตัวเอง บวกกับ beauty standard ที่สังคมได้วาดไว้ แล้วพอเราเจอกับคำพูดที่มันแบบบั่นทอนจิตใจเราอะเหมือนเราเก็บเอาไปคิด มันทำให้เราจุก แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
แล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันไม่ดีขึ้นนะจนเต้รู้สึกท้ออะอยากจะหยุดแล้วก็ไปหาเส้นทางใหม่
พักหลังๆอะค่ะ เราเห็นว่านางงามอะเขาดูฉลาดจังเลย เขาดู empowering จังเขาดูแบบ inspiring จังเลย เราอยากลองเป็นแบบเขาบ้างอะ
ถ้ากูเดินทางนี้แล้วมันต้องมีอุปสรรคอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยพ่อก็ว่าลองสู้ดูลองไปตั้งสติต้องสู้กับเจ้าของให้ได้ต้องเหมือนต้องชนะใจเจ้าของให้ได้
คือเรามองว่าทุกคนไม่มีใคร perfect แต่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อะ
ก็เลยแบบตัดสินใจลุกขึ้นอีกครั้งว่าต้องสู้กับตัวเองให้ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีอาการบาดเจ็บแค่แย้งกับใจตัวเองว่าไม่กล้าต่อยกลัวมันเจ็บกลัวมันหลุด
เราแค่คิดว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อะมันมันคือแบบชีวิตชีวิตหนึ่งอะไม่อยากใช้ชีวิตด้วยความกลัว